พี่คะคบกับแฟนมา 6 เดือนแรกๆเอาใจใส่ดีตอนนี้แอบคุยกับคนอื่นควรเลิกไหมถ้ายังไม่มีเป้าหมายใหม่ที่ดีกว่า ก็ อาจจะยังคุยเก็บในสต็อกไว้ก่อนประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าคนนี้คงจะเจ๋งสุดเท่าที่เราคัดเข้ามาแล้วไม่ใช่ดีสุดหรอกแต่เป็นของที่เจ๋งสุด แรกๆเอาใจใส่ดีตอนนี้แอบคุยกับคนอื่นอ่ะโดยรวมมันจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเขาคุยหาเผื่อเลือกเราเองก็ต้องมีวินัยในการคุยหาเผื่อเลือกเขาเป็นของที่ดีระดับหนึ่งลงมาเล่นในตลาดเราเนี่ยใช่เขาชนะโดยสัญชาตญาณและระดับการอำนาจต่อรองเขาชนะอยู่แล้วแต่สมมุติว่า เราคุยลองนึกกลับไปสถิติเดิมนะก่อนจะเจอผู้ชายคนนี้เราคุยกับผู้ชายกี่คน20ได้ไหม30ได้ไหม ถ้า30คนแล้วเจอ1คน งั้นกูเดินหน้าใหม่คุยอีก30คนเพื่อให้ได้อีก1คนมาคานอำนาจกัน แล้วโดยที่เราไม่ต้องบอกผู้ชายคนเดิมของเราว่าเนี่ยมีใหม่แล้วนะมีผู้ชายคนนี้เข้ามาจีบไม่ต้องไปบอกอย่าไปต้องบอกคุณค่าต่ำ คุยแล้วเดินหน้าตามปกติดูว่าผู้ชายคนไหนเดินหน้ากับเรามากกว่ากัน ไอคนนี้มันแอบคุยอีกคนนี้ไม่แอบคุยแล้วลองดูดิว่า6เดือนมันแอบคุยไหมถ้าไม่แอบคุยแล้วเอ้ยคนนี้ดูจะทุ่มเทใส่ฉันนะดูเขาจะ settle down แล้วดูเขาจะปักหลักสร้างครอบครัวจริงจังแล้วเฮ้ยมีลงทุนแล้วจ่ายให้กับฉันในระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับสเกลของเขาต้องเทียบด้วยนะ ไม่ใช่แบบจ่ายมาเป็นเรานับเป็นจำนวนเงินไม่ได้ต้องนับเป็นเปอร์เซ็นต์ของศักยภาพผู้ชายคนนั้นเมื่อจ่ายมาเยอะระดับหนึ่งเฮ้ยก็โอเคคนนี้แม่งน่าจะจริงจังมากขึ้นค่อยถ่ายความสนใจไปที่เขาซึ่งตรงนี้ครูตี๋ไม่ต้องสอนหรอกเราจะเป็นอัตโนมัติธรรมชาติถ่ายความสนใจไปอัตโนมัติแล้วคนเก่าจะรู้เลยว่าเอ๊ะมันมีคนเข้ามาแข่งมันมีคนเข้ามา แทรกแหละตรงนั้นจะเป็นจุดวัดแล้วว่าเขาจะลงทุนเพิ่มหรือปล่อยเราไปแล้วตอนนั้นเราต้องมานั่งเสียดายคนเก่าไหมไม่เพราะกูก็มีเป้าหมายที่สามารถเดินหน้าได้แล้ว มันไม่ต้องมานั่งประชดประชันกันว่าฉันจะไปมายักแย่ยักยันไม่ใช่เราจะถ่ายถ้าเราไม่ถ่ายคนใหม่ก็ไม่เอาเราแล้วนึกภาพดิ ตอนนั้นสถานการณ์มันจะ บังคับให้เราเลยว่าถ้าเราไม่ไปคนใหม่เขาจะเอาความดีตรงนี้ไปหาผู้หญิงคนถัดไปเพราะเขามีศักยภาพพอ เก็ตนะสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สรุปท้ายคลิปสั้นๆไม่ต้องเลิกชัดเจน เพราะสิ่งที่ตามมาคือครูตี๋จะบอกถ้าผู้ชายเราไม่ได้เจ๋งสมมติว่าเอาเบอร์10เบอร์เจ๋งนะ เขาแอบคุยแล้วตั้งใจให้เรารู้เพื่อให้เราระเบิดพอเราระเบิดเรื่องนี้ไปเขากลับมาง้อเขากลับมาหยอด แล้วให้เรารับได้ว่าเขาก็มีคนคุยทีเนี้ยเราจะ under ยิ่งกว่าเดิมในสักความสัมพันธ์อีก ฉะนั้นอย่าไปโวยวายและอย่าไปเลิกชัดเจนเดินเกมไม่ชัดเจนแล้วเมื่อฉันมีทางรอดฉันไปเลยแบบนั้นมัน work กว่าแล้วเมื่อฉันไปไม่รอดฉันค่อยกลับมาหยอดแบบนี้ยังไงเราก็ยังอยู่ระดับบนลุยกันต่อไปเกมผู้ชายมันมีโหดๆเยอะนะก็ รับมือให้ดีเพราะว่าหลักๆเลยเราจะได้ยินในช่องครูตี๋ว่า DTC มันคือการทำลายความมั่นใจ ก่อนจะต่อรองราคาให้มันต่ำลง อย่าหลงเข้าไปในเกมของ narcissist หรืออะไรพวกนี้นะ โหดมากจะบอกให้อย่าระเบิดเด็ดขาด เราควบคุมแค่ความ toxic ที่เหลือเกมมันอยู่ในมือเราอ๋อแล้วครูตี๋จะบอกอย่างหนึ่งเมื่อเรา toxic อีผู้หญิงคนที่คุยมันยังไม่ได้เสียอะไรมันไม่ toxic ผู้ชายจะกระเด้งไปหาคนนี้ บางทีผู้หญิงรู้ว่ามีเราอยู่ แต่เขานิ่งๆรอให้เราระเบิดก่อน แล้วผู้ชายถูกกดดันไปหาเขาเขาได้ผู้หญิงโดยไม่ต้องทำไอ้เขาผู้หญิงคนนี้ได้ผู้ชายโดยไม่ต้องทำหาอะไรเลย เราไปไล่ผู้ชายหาผู้หญิงคนนั้นเองนะโอเคก็ตามนี้แล้วกันฟังซ้ำๆเราจะ get มากขึ้น